บางเขนอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี มีอาจารย์ยักษ์ดาวเงินจักรพลหนึ่งเก้าหนึ่งเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับ ส่วนทางด้านของอภิสิทธิ์สอสมนึกนี่หลานชายของอภิวัฒน์นะครับสิบแปดปีครับจากนางรองบุรีรัมย์มีคุณสมนึกแก้วจันทร์และก็คุณภัทรพรแก้วจันทร์ครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะชิงชัยเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมนึกเอาละครับน็อกไม่น็อกครับ
เอาละครับน็อกยกแรกมาหลายไฟติดต่อกันแล้วนะครับเป็นความกดดันของเจ้าเงาะหรือเปล่าครับ เจ้าเงาะเองก็ต้องไม่กดดันตัวเองนะครับแม้ว่าจะเอาชนะน็อกยกแรกมาตลอดแต่ว่าไฟนี้ก็ใช่ว่าจะน็อกยกแรกได้ครับศอกซ้ายครับแต่ว่าก็พยายามอยู่ครับตอนนี้ครับเนี่ยครับไม่ต้องดูชั้นดูเชิงครับมีจุดขายแหละครับเจ้าเงาะ โรงเรียนกีฬาอบจสกลนครนะครับแล้ววันนี้ใช้สีเสื้อใหญ่จิตเมืองนนท์เป็นไฟแรก
เอา แม่วัดดวงเลยนะครับวัดดวงเลยเอา
นะครับเอาแล้วครับโอ
เอาตัวโอ้
ยเข่าขวาครับอ่าเต็มเต็มเลยครับอ้าวนับแปด
้
ถึงเท่าไหร่แล้วครับห้า หกแล้วครับเจ็ด แปดโอ้โหยังได้โอกาสอยู่ครับ
เอาละครับเหลือเวลาอยู่หนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีนะครับ ตีเข่าซ้ายครับเจ้าเงาะ อภิสิทธิ์พยายามจะบวกหมัดคืนครับ เอาละครับ ยังไม่ได้เห็นอะไรมากมายนะครับ ศอกซ้ายครับศอกขวาครับเอาโดนเหมือนกันครับเจ้าเงาะครับของมันโดนกันได้ครับของมันโดนก็จะแทงเข่าขวาคืนครับอภิสิทธิ์สับศอกซ้ายครับ เจอศอกซ้ายของเจ้าเงาะ
เอาทนไหวหรือทนไหวหรือไม่ไหวเอาทนไหวหรือไม่ไหวเอาอภิสิทธิ์อภิสิทธิ์มาบ้างแล้วอภิสิทธิ์มาบ้างแล้วเจ้าเงาะฟันไปฟันไปเอาอภิสิทธิ์มาเจ้าเงาะมาอภิสิทธิ์ฟันไปฟันไปฟันไป
โอ้โหเสียวไส้เลยครับ ไม่ต้องบิ้วเลยครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีชัดชัยสอนท่าเข่าซ้ายมาโอ้โหดูนะครับใส่กันเลยครับ อ่า ยอมที่ไหนกระชากออกมาเข่าขวายัดเข้าไปเอาละครับเจ้าเงาะโดนบ้างเหมือนกัน
เนี่ยครับมีได้มีโดนครับ เหมือนสาดน้ำใส่กันแหละครับสาดอาวุธครับเอาตีเข่าซ้ายครับเจอหมัด ตีเข่าขวามาครับอภิสิทธิ์เจอเข่าขวาของเจ้าเงาะครับหมัดขวาหลุดไปนิดเดียวครับอภิสิทธิ์ศอกซ้ายของเจ้าเงาะกระแทกเข้าไปครับตีเข่าขวาเจอศอกขวาของเจ้าเงาะศอกขวาเหวี่ยงมาไม่โดน
โอ้โหอะไรกันนี่อ่ะนี่แหละนี่แหละเอานี่แหละเอาอภิสิทธิ์เอาเจ้าเงาะเจ้าเงาะโยนโยนใส่เลยเอาอภิสิทธิ์มาบ้างแล้ว
เอาแล้วครับช่วงท้ายๆปลายยกที่หนึ่งเท่านั้นครับเปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้ครับเอาแล้วครับทางด้านของอภิสิทธิ์โดนอะไร อ่าเอาโดนนับ โอ้โหนับที่สองครับ อ่า หกแล้วครับเจ็ด แปด ถ้ามีอีกหนึ่งนับจบเลยครับ
โอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้นับสองนี่ไม่รู้โดนอะไรนะครับแต่ว่าลุกช้าครับกรรมการก็เลยนับครับแล้วก็รอดยกหนึ่งครับแฟนมวยครับโอ้สุดติงไปเลยครับเดี๋ยวพักก่อนฮะ
เวที
เอาละครับยกที่สองนะครับคุณผู้ชมครับแลกหมัดแลกศอกแลกเข่ากันต่อครับเด้งตีเข่าขวาครับอภิสิทธิ์เจอเข่าขวาของเจ้าเงาะโอ้คนหนึ่งแทงเข่าคนหนึ่งสับศอกครับต่อยหมัดครับแล้วโดนหมัดขวาครับมีแกว่งไปเล็กน้อยครับทางด้านของอภิสิทธิ์
เอาละครับน่าสนใจน่าติดตามครับทางด้านของ อภิสิทธิ์หลานชายของอภิวัตรอ่ายกหนึ่งผ่านได้แล้วครับยกสองจะผ่านได้ไหมเอาศอกขวามา อ่า เข้มข้นเร้าใจครับถึงอาวุธเอาละครับเจ้าเงาะ ศอกขวาใส่เข้าไป อาจจะไม่มีทรงไม่มีตำราแล้วครับแต่ว่าเนี่ยครับอาวุธที่ออกใส่กันครับเอาแล้วครับคีบได้เข่าขวายัดเข้าไป
เอาเอาเอาดิเอาดิเอาลุยเลยลุยเลยเอา เอาโอ้ยเจ้าเงาะมาอีกแล้วเจ้าเงาะมาอีกแล้วเจ้าเงาะมาอีกแล้วเอา
เอาละครับศอกซ้ายครับหล่นเลยครับโอ้โห จังหวะบวกครับทางด้านของเจ้าเงาะแม่นกว่าครับ อภิสิทธิ์ครับโดนนับที่สามนะครับยกแรกโดนไปสองนับยกนี้โดนไปอีกหนึ่งนับสู้ไม่สู้สู้ไม่สู้แม่แววตายังสู้อยู่ครับกรรมการสับมือชกต่อครับ
อ่ะหัวใจถือว่าสอบผ่านครับอ่าโดนเข่าขวาอีกแล้วครับอ่าใส่เข้าไปเจ้าเงาะดูนะครับ อ่าถ้าปกติโดยทั่วทั่วไปได้นับนี่ต้องออกมาคุมรูปมวยแต่ว่าเจ้าเงาะไม่ใช่นะครับเอาเข่าขวาใส่เข้าไป ไม่ต้องการยืดเยื้อครับอ่าเอาละครับอ่าห้อยแล้วครับเอาเข่าขวายัดเข้าไป ไม่น่าจะไหวแล้วครับ
นับที่ สามนะครับเมื่อสักครู่ครับแล้วนับนี้ไม่ต้องนับแล้วนะครับดูจากสภาพนักมวยนี่สู้ต่อไม่ไหวครับแล้วก็เจ้าเงาะครับหลังจากถอดรูปเจ้าเงาะเสร็จปุ๊บใส่เจ้าเงาะต่อเลยนะครับเนี่ยครับนักชกที่มีจุดขาย